กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง เฮาก็ขึ้นไปตัดข้าวพี่น้องเอ้ย อยากส้มเนาะ ไปเอาหมากขามมาบางอย่างนี่ นิดหน่อยบางใหญ่พี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง ส้มแข่วนำกัน แจ่วอะไร แจ่วปลาแดกเนาะ ก้อยปลาแดกพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย เบิ่งผักขะแยงพี่น้องเอ้ย เก็บมาบางอย่าง เก็บในหั้นน่ะเนี่ย แต่มันงามอีหลีหยังวะ หลายๆ พี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย แก้เสื้อแขนยาว ใบจักใบอยู่ไสแหละ แถวคันนานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนหลาย หมากพริกเก็บบางอย่างเด้อพี่น้อง เก็บแล้วก็มาตำใส่เนาะ ตัดได้สองไฮ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตัดได้สองไฮ่เอง แล้วมื้อแลงตัดอีก ลงตัดอีกมื้อแลง คุ้มให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย คุ้มตัดคุ้มเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ ฟ้าวนำฟ้านำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกเลยอยู่ แดดแก่แห้งดีพี่น้องมันนี่ แดดจังสีอาทิตย์หนึงนี่ สิแล้วอยู่พี่น้อง สิตัดแล้วอยู่เขานี่คันแดดจังสีอาทิตย์หนึงนี่เนาะคันมันบ่ตกนะพี่น้องคันฝนบ่ตก มันก็สิแล้วอยู่ มีแต่มะขามตึงพี่น้องเลย